ให้แกเข้าสักแบบหนึ่งได้ไหมให้พ่อเข้าสักแบบหนึ่ง
ไม่เมื่อกี้ไปลองใช้แล้ว
ที่คนนั้นที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาวันนั้นน่ะ
แม่
จากกรณีดราม่านุ่นเนตรชนกเทงานเฟิร์นวรรณภาก่อนหน้านี้ โดยนุ่นได้ให้เหตุผลว่าป่วยกระทันหัน กินยาแล้วหลับยาว รู้ตัวอีกทีก็คือไม่ทันแล้ว รวมถึงออกมาพูดเรื่องที่ว่าอีกฝ่ายให้ทำคอนเทนต์ร้องไห้แต่ตนไม่อยากทำเลยขอยกเลิกสัญญา ซึ่งทางเฟิร์นเองก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องความเสียหายที่ตนเองได้รับ แม้ว่าจะเจอหน้าเคลียร์กัน โดยมีแม่น้ำหนึ่งเป็นตัวกลาง แต่ก็ดูเหมือนความสัมพันธ์ไม่ได้ดีขึ้นเท่าที่ควร นอกจากนี้เฟิร์นยังพูดถึงเรื่องของการฟ้องร้องอีกด้วย ล่าสุดเฟิร์นได้มีการนัดเจอนุ่นอีกครั้ง
ทุกคนค่ะ1 ทุ่มนะคะ หรือทุ่มกว่าๆนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันนะคะ พอดีเฟิร์นนะคะ นัดเจอกับน้องนุ่นนะคะ น้องนุ่นดำดงนะคะ ที่เวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือพ่อโจกับน้องอุ๋งอิงด้วยนะคะ ก็ไปดูกันนะคะว่าเราจะตกลงอะไรกันยังไงนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งเฟิร์นแล้วก็น้องนุ่นด้วยนะคะ
ให้แกเข้าสักแบบหนึ่งได้ไหมให้พ่อเข้าสักแบบหนึ่ง
ไม่เมื่อกี้ไปลองใช้แล้ว
ที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาวันนั้นน่ะ
แม่
อันนั้นไอ้เบิร์ดตัวนั้น
หลังจากที่น้องก็ได้ว่าได้ผิดพลาดน้องก็ขยันทำงานถูกปะล่ะส่วนพี่เฟิร์นรู้สึกว่าเอาเว้ยมันมีข้อผิดพลาดตรงนี้พี่เฟิร์นอ่ะก็เป็นคนที่แบบว่าขอโอกาสเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่เข้าไปจัดแจงให้ว่าไม่เป็นไรหนูแม่เสียงดังอยู่ได้อยู่ได้อยู่อ่ะบอกว่าเข้าแบบพี่เฟิร์นเข้าไปจัดแจงเข้าไปขอโอกาสให้ผู้ไปคุยกับผู้ใหญ่เองเพื่อว่าขอโอกาสให้นุ่นนะคะ เข้าไปเคลียร์กับผู้ใหญ่แทนหนูด้วยนะ แล้วบอกว่าอยากให้นุ่นทำงานเพราะแบบว่าตอนนี้น้องอ่ะก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าอะไรที่มันมีความผิดพลาด แล้วน้องก็ตั้งใจทำงานแล้ว ก็เลยอยากจะขอโอกาสกับทุกคนนะคะ
วันนี้ดูน้องค่ะ วันนี้มาดูน้อง วันนี้มาดูน้อง
วันนี้นั่งขับมาดูน้องเลย
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อยากฝากบอกนุ่นเหมือนกันว่า นุ่นทำงานอ่ะเราก็ต้องพี่เข้าใจนุ่นในการทำงานแต่พี่อยากให้นุ่น save ตัวเองเหมือนกัน ว่า เราทำงานได้แต่เราก็ต้องรักษาเวลา
ต้อง
เราต้องรักษาเวลาเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเรารักษาเวลาไม่ได้อะคนที่เสียคือเรา
อ่ะ
อันเนี้ยพี่เฟิร์นก็สอน ในฐานะที่เป็นห่วง
อ่ะ
อันนี้เป็นห่วงจริงๆ
หลังจากที่ทั้งคู่ได้เคลียร์กันแล้ว เฟิร์นก็ได้ออกมาอัดคลิปเล่าเหตุการณ์ให้แฟนคลับได้ทราบ จะเป็นอย่างไรบ้าง ไปฟังกันค่ะ
วันนี้นะคะใครที่ได้ดูไลฟ์และไม่ได้ดูไลฟ์นะคะพี่เฟิร์นจะสรุปให้ฟังสรุปไว้เลยนะคะก็คือว่า วันนี้ไลฟ์กับน้องไปแล้วนะคะก็คือทางเราก็ได้ กลับมาร่วมงานกันเหมือนเดิมนะคะทางพี่เฟิร์นก็ได้เข้าไปคุยกับผู้บริหารแล้วทางน้องนุ่นก็ได้เข้ามาขอโทษเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือ เราได้กลับมาร่วมงานกันเหมือนเดิมเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการฟ้องร้องหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะได้มีทางเพจเพจหนึ่งนะคะออกมารับผิดชอบให้แล้วนะคะว่าขอรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวนะคะไม่ได้เกี่ยวกับน้องนุ่นหรือพี่เฟิร์นนะคะดังนั้นเรื่องนี้ก็เคลียร์นะคะก็เคลียร์ทุกประเด็นนะคะ ส่วนเรื่องงานนะคะเฟิร์นก็ได้ ว่ากล่าวตักเตือนน้องไปแล้วว่า ต่อไปก็ให้รับงานแต่พอดีนะคะเอาที่ตัวเองรับไหว เอาที่ตัวเองรับได้นะคะจะได้ไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะ ยังไงก็พี่เฟิร์นก็ ขอโทษทั้ง FC ของน้องนุ่นและก็ ขอโทษทั้งทุกคนที่รอติดตามข่าวพวกนี้ไปด้วยส่วนใครที่มองว่า เป็นการละครหรือเป็นคอนเทนต์หรือเป็นอะไรหรือเปล่านั้น ถ้าใครเข้าใจแบบนั้นก็ต้องขอโทษด้วยแต่ จริงๆแล้วนั้นมันไม่เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยมันเกี่ยวกับการทำงานการผิดพลาดการรับงานที่เกินตัว การรับงานเกินคิวการจัดเรียงคิวที่ไม่ดีของน้อง จนตัวเองรับไม่ทันรับไม่ไหว การป่วยกระทันหัน นะคะซึ่งตรงนี้ก็ได้มีการว่ากล่าวตักเตือนกันไปขอโทษขอโพยกันไปนะคะดังนั้นขอโทษ FC พ่อพ่อแม่แม่น้องอุ๋งอิงด้วยนะคะที่วันนี้ใช้ช่องน้องอุ๋งอิงเป็นสื่อกลางนะคะเพราะว่าพ่อโจอยากให้ทุกคนนะคะที่อยู่ในวงการเดียวกันเนี่ย รักกันไม่อยากให้ทะเลาะกันหรืออะไรกันนะคะยังไงก็ขอบคุณทางพ่อโจทางน้องอุ๋งอิง แล้วก็พ่อพ่อแม่แม่ FC น้องอุ๋งอิงทุกคนด้วย ขอบคุณ FC น้องนุ่น และก็ขอบคุณ FC ของพี่เฟิร์นขอบคุณทุกทุกคน แล้ววันนี้ก็ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ
เอาเป็นว่าเรื่องราวดราม่าระหว่างนุ่นและเฟิร์นก็จบลงด้วยดี กลับมาร่วมงานกันเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ